ก็ที่สำคัญคืออัตราผลตอบแทนเมื่อสักครู่นี้ ทาง Innovest เขาให้เฉลี่ย หกจุดหกใช่ป่ะฮะ
หกจุดหก
กสิกรเขาให้เกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
โอ้โห
อ่านี่ก็ถือว่าก็ด้วยราคามันลงมาลึกนะ
อืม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 
นะแล้วก็ปตทเองก็แน่นอนช่วงนี้ปตทเป็นหนึ่งในบริษัทจดทะเบียนที่ส่งเงินเข้ากระทรวงการคลังเยอะสุด ในเรียก top five เลยนะ
ครับ
อ่าก็ก็มีรัฐรัฐวิสาหกิจอื่นที่อยู่นอกตลาดเนี่ยเขาก็ส่งเงินเข้าคลัง
อืม
อ่านะก็ปตทก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะนั้นเนี่ยปันผล ก็จะเยอะ
แต่ปตทไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ
ครับ อืมเป็นเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นรัฐวิสาหกิจอ่าแต่อยู่ในตลาดทรัพย์เป็นบริษัทเป็นรัฐวิสาหกิจที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์อ่าก็
เป็นใช่ไหม อ่าโอเค คลังถือเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้รับเงิน จากปตทไปในรูปของเงินปันผล
อืมอืมอืม
ที่กระทรวงการคลังจะได้ในแต่ละปีก็ หลังๆนี่ก็ปันผลเยอะขึ้นนะสำหรับปตทนะครับด้วย
ครับ
ความจำเป็นของ กระทรวงการคลังด้วย <laughs> นะฮะกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ไงนะฮะอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะสำหรับผู้ถือหุ้นของปตทก็อย่างน้อยเนี่ยปันผลโดยเฉลี่ยประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ แม้ว่า capital gain อาจจะยากยากหน่อยนะไม่ค่อยจะมีแต่ได้ปันผลก็อย่างน้อยก็
อืม
ใน นักทุนที่ในกลุ่มที่เป็นลักษณะของการลงทุนระยะกลางยาวก็ถือว่าการได้เงินปันผลโดยเฉลี่ยประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับตัวของปตทนะครับ